Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่นั่นล่ะ คนเลยครับโอ้เย่ตอนนี้ก็อยู่ผมเองครับไมกี้ครับซึ่งภายในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเรียนเวทมนต์บทพิเศษกันนอกจากพลังกิมัวนะครับที่เราสามารถใช้ได้จากการต่อสู้เหล่านี้นะครับก็ยังมีเวทมนต์พิเศษนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายขึ้นนะครับเวทมนต์ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันเอาเวทมนต์ตัวแรกก่อนเลยนะกันนะครับที่ผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียนกันเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะครับว่าเวทตัวนี้ทำอะไรเวทตัวนี้นะครับสามารถเคลื่อนย้ายตัวเราได้ไปอีกเมืองนึงเลยนะครับโดยที่เรานะครับไม่ต้องเสียเวลาบินไปเลยนะครับโดยใช้คำสั่งเครื่องหมายตกใจแล้วก็ต่อด้วยเลขนะครับหรือหมู่บ้านที่ผมจะไปอย่างเช่นเมืองหลวงนะครับก็จะเป็นเครื่องหมายตกใจทับสองนะครับเอ๊ะเครื่องหมายตกใจสองเฉยๆอ่ะผมนะครับก็จะมาที่เมืองหลวงแบบนี้เลยหรือแม้แต่ผมจะกลับไปที่เมืองแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับให้พิมพ์เครื่องหมายตกใจแล้วก็เลขหนึ่งนะครับนี่คือเวทมนต์พิเศษนะครับสำหรับผู้ที่เรียนมาแล้วนะครับอันนี้ต้องย้ำว่าคนที่เรียนมาแล้วนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่เรียนเนี่ยยังไม่สามารถใช้ได้นะครับเวทต่อมาตัวนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์พอสมควรนะครับนั่นก็คือการฮิวเลือดตัวเองนะครับก็จะเป็นเครื่องหมายตกใจแล้วก็ต่อด้วยคำว่าฮิวนะครับผมเวทมนต์ตัวนี้นะครับจะใช้กรณีเวลาที่เลือดเราเหลือน้อยนะครับก็คือจะลดจักระนะครับหรือพลังเวทของเราเนี่ยลดลงและมาเพิ่มให้กับเลือดนะครับอีกเวทตัวสุดท้ายนะครับเวทตัวนี้เรียกว่ามานาโซนนะครับนั่นก็คือการใช้พลังห่อหุ้มร่างกายของเรานะครับด้วยพลังเวทมนต์นั่นเองครับจะมาสอนเพื่อนๆนะครับใช้พลังเวทมนต์แบบนี้ทั้งสามรูปแบบเลยพร้อมบอกนะครับว่าเราเนี่ยสามารถเรียนได้ตรงไหนเนาะแต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยแล้วกันแล้วอย่าลืมนะครับกดกริ่งกุ้งกิ้งกล่องแก้วด้วยเพื่อที่เพื่อนๆนะครับจะได้มาทันเม้นแรกกันเนี่ยก่อนใครเลย มาเริ่มที่เวทมนต์ตัวแรกเลยนะครับเวทมนต์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ใกล้ที่สุดเลยนะครับนี่คือหมู่บ้านแรกนะครับที่มีหัวหน้ายามิอยู่ให้เรานะครับเฉียงออกไปทางซ้ายหรือหมู่บ้านนะครับที่เริ่มฟาร์มได้ตอนเลเวลสิบเอ็ดนะครับนี่จะเป็นหมู่บ้านทางซ้ายนี้เลยนะครับ ยังไม่ต้องเข้าหมู่บ้านนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับผู้ชายเสื้อขาวตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยเข้าไปคุยกับพี่แกเลยนะครับโดยเงื่อนไขการเรียนนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องมีเงินในการเรียนนะครับ <laughs> ต้องมีค่าครูนะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเอ่อยูนนะครับสกุลเงินของเกมนี้เรียกว่ายูนนะครับหรือเป็นสกุลเงินเดียวกับเอ่อใน Anime เรื่อง Black Clover เลยนะครับต้องมีเงินอยู่ที่เจ็ด ร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆจะสามารถใช้คำสั่งนะครับ เวท heal ตัวนี้ได้ก็คือเครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วต่อด้วยคำว่า heal นะครับ พอเรียนปุ๊บก็จะสามารถใช้คำสั่งนี้ได้เนาะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเรียนเวทมนต์ที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือเวทมนต์การ teleport นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ warp ไปเมืองหลวงให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เริ่มที่เมืองหลวงนะครับ แล้วรอดูว่าผมเนี่ยจะไปยังไงนะครับ ถ้าผมจะเออแบบว่า warp ไปเลยเนี่ยเพื่อนๆอาจจะงงนะ เดี๋ยวจะลองบินไปให้ดูนะครับว่าไปทางไหนนะ เพื่อพอเพื่อนๆนะครับพอเพื่อนๆนะครับมาอยู่หน้าเมืองหลวงแบบนี้นะครับ ให้ทำการบินตรงไปเลยครับ พอเพื่อนๆนะครับเห็นหินนะครับที่เป็นหนามๆแบบนี้ให้เฉียงออกไปทางขวาเลยครับ จะมีน้ำตกอานี่จะเป็นน้ำตกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับจะเห็นน้ำตกตรงนี้นะครับ ซึ่งจะมีผู้ชายคนนี้ยืนอยู่นะครับ เงื่อนไขในการเรียนนะครับ เพื่อนๆเนี่ยต้องมีเงินอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ยูนเช่นเดียวกันนะครับ พอเรียนไปปุ๊บนะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็จะสามารถใช้คำสั่งนะครับในการวาร์ปไปตามเมืองต่างๆได้ อย่างเช่นถ้าเป็นเครื่องหมายตกใจเลขหนึ่งนะครับก็จะเป็นเมืองที่หนึ่ง เครื่องหมายตกใจสองก็จะเป็นเมืองหลวง เครื่องหมายตกใจอันที่สามผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูก่อน เครื่องหมายตกใจสามน่าจะเป็นหมู่บ้านฟาร์มตอนเลเวลสิบป่ะ เอาไม่ใช่ เป็นอีกที่หนึ่งเหรอครับ อ๋อ อันนี้ฟาร์มตอนเลเวลหกสิบอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือถ้าเป็นหมู่บ้านลับนะครับ ก็จะทับ สี่อ่าหมู่บ้านลับนะครับที่แบบมายากสักนิดนึงเนี่ยคือเพื่อนๆนะครับไม่ต้องเสียเวลาบินมาเลย ถ้าเกิดว่าเรานะครับเรียน skill ตัวนี้มาแล้วถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับพอสมควรเลย ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับมาเรียน skill นะครับในการ warp หรือ skill teleport นี้ก่อนเลยนะครับเริ่มเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับถือว่าถูกมากนะครับสำหรับ skill ดีๆแบบนี้นะแล้วเพื่อนๆนะครับไม่ต้องเสียเวลาเนี่ยขี่ไม้กวาดแบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าประหยัดเวลาในการฟาร์มนะครับอย่างเช่นเพื่อนๆเนี่ยออกไปฟาร์มข้างนอกไกลๆใช่ไหมครับออกไปฟาร์มแบบไกลๆมากเลยเนี่ย monster อยู่ไกลๆแบบนี้เอาเดี๋ยวจะตก map แล้วอ่ะสมมติ monster อยู่ตรงนี้ผมต่อสู้ปุ๊บปั๊บผมจะกลับเมืองเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อไปส่ง quest ก็ใช้แค่เครื่องหมายตัวนี้เลยครับก็คือการ warp กลับมา warp ได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่อาจจะเสียพวกแบบว่าค่าจักระหรือ mana ด้วยเนาะต่อมานะครับเป็นเวทมนต์ตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปกันเลยนะครับก็เช่นเคยนะครับมาที่เมืองหลวงก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปกันแล้วขี่ไม้กวาดครับซึ่งเวทตัวนี้นะครับเราเนี่ยต้องเฉียงออกมาทางซ้ายนะครับสัญลักษณ์จำง่ายๆครับพื้นที่ที่เราพื้นที่ที่เราจะไปนะครับจะเป็นภูเขาไฟ พอเพื่อนๆนะครับเริ่มเห็นแสงลาวาเนี่ยแสดงว่าเรานะครับมาถูกที่แล้วอ่ะฮะโอ้ยเดี๋ยวตกโอ้โหตกโอ้โหเป็นจอมเวทตกไม้กวาดได้ไงเราต้องวิ่งไปเหรอเนี่ยอีกไกลเลยโอ้ใช้มานาโซนแล้วกันอ่ะจะได้วิ่งเร็วขึ้นดูครับพลังมานาโซนนะครับจะทำให้เรานะครับวิ่งเร็วขึ้นแบบนี้เลยเอ้ยมันไม่ใช่ลาวานี่มันเป็นแสงไฟใช่ปะตอนแรกผมเห็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมข้องใจเพื่อนๆตกลงมันเป็นแสงไฟหรือเป็นลาวาอันนี้เป็นลาวาใช่ไหม อ่าลาวาใช่ใช่ใช่ผมนึกว่าเป็นแสงไฟแต่มันก็เป็นแสงไฟจากลาวานั่นแหละไมกี้ <laughs> โอเค ซึ่งจุดนี้นะครับจะเป็นเวทมนต์ตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมีมานาโซน หรือพลังหุ้มห่อหุ้มเอ้ยพลังห่อหุ้มด้วยเวทมนต์แบบนี้นะครับซึ่งไอมานาโซนอันนี้ต้องขอย้ำอีกทีนึงว่ามันคืออะไรโอเค เพื่อนๆนะครับสามารถเรียนได้นะครับตอนที่เลเวลร้อยเท่านั้น ย้ำนะครับว่าตอนเลเวลร้อยและก็ใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะใช้เงินอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนกันทุก skill เลยนะครับ ส่วนการกดใช้ skill ตัวนี้หรือเวทมนต์พิเศษตัวนี้นะครับ นั่นก็คือการกดตัว Y นะครับ ร่างกายเราเนี่ยจะห่อหุ้มด้วยเวทมนต์ อันนี้ต้องรอ cooldown แป๊บนึง กดครับปุ๊บอ่าเห็นไหมพลังของผมนะครับก็จะห่อหุ้มร่างกายของผมแบบนี้นี่เอง แล้วการห่อหุ้มร่างกายด้วยมานาโซนของแต่ละคนนะครับก็จะต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับว่าเราใช้กิมัวอะไรนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมใช้กิมัวน้ำอ่ะเดี๋ยวใช้ให้ดูก่อนนะครับ กิมัวน้ำของผมนะครับก็จะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินแบบนี้ เวลาห่อหุ้มร่างกายนะครับ ผมก็จะมีออร่าแบบว่าน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับผม แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการเรียนเวทมนต์นะครับหรือ skill พิเศษ สาม skill ด้วยกันนะครับที่ผมถือว่าจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับมีประโยชน์จริงๆ ช่วยให้เรานะครับฟาร์มเร็วขึ้น หรือลงบอสนะครับก็ช่วยฮิวเลือดในกรณีฉุกเฉินได้ เวลาไม่มีหลอด potion นะครับอีกอย่างเวลามานาโซนเนี่ยเรานะครับสามารถคล่องตัวได้มากขึ้น ขยับตัวได้อย่างรวดเร็วหลบ skill ก็ได้นะครับสำหรับมานาโซน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์ไปที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะ แล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับ